ก็คือไอ้ข้อสี่นะครับก็คือ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยนะครับการตลาดแบบหลายชั้นเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะอะไรรู้ครับเพราะว่าในประเทศไทยเราครับ บริษัทไหนก็ตามนะครับที่นะครับทำธุรกิจแล้วใช้กลไกการตลาด แบบ เอ็ม แอล เอ็ม ก็คือมีแผนการจ่ายผลตอบแทนแบบหลายชั้นเนี่ยจ่ายเกินสามชั้นเนี่ยนะครับนะฮะถ้ามีการจ่ายผลตอบแทนเกินสามชั้นเป็นต้นไปเนี่ยเขาเรียก เอ็ม แอล เอ็ม นะ Multi Level ถ้าจ่ายผลตอบแทนไม่ถึงสามชั้นจ่ายหนึ่งชั้นสองชั้นเนี่ยแบบพวกยี่ปัวซาปัวอันนั้นเขาไม่เรียก เอ็ม แอล เอ็ม เขาเรียกแบบ Single Level แบบชั้นเดียวนั่นเองหรือสองชั้นนะครับอันนั้นจะไม่ใช่มันก็จะไม่ใช่หลายชั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นบริษัทไหนที่เป็น เอ็ม แอล เอ็ม ที่มีแผนการจ่ายผลตอบแทนหลายแบบหลายชั้นนะครับในเมืองไทยครับสิ่งสำคัญครับจะต้องมีใบอนุญาตได้รับอนุญาตใบอนุญาตขายตรงจากสคบ ถึงจะทำได้ครับ เพราะฉะนั้นบริษัทไหน มีแผนจ่ายผลตอบแทนแบบหลายชั้นแล้วไม่มีใบอนุญาตขายตรงจากสคบนะครับบริษัทเหล่านั้นเขาเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ นะครับผิดกฎหมายครับนะครับไม่ว่าเขาจะกล่าวอ้างอะไรก็แล้วแต่เช่นไปขอแล้วสคบไม่อนุญาตไม่อนุมัติหรืออะไรก็แล้วแต่ของเขาไม่เข้าข่ายเป็นขายตรงอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะกล่าวอ้างใดๆก็แล้วแต่นะครับผิดกฎหมายทุกสิ้นเพราะอะไรครับเพราะถ้าสคบไม่ออกใบอนุญาตขายตรงให้นั่นแสดงว่าสคบ บอกว่าธุรกิจคุณไม่สามารถจะใช้แผนการตลาดแบบ เอ็ม แอล เอ็ม ในการทำธุรกิจได้ เห็นไหมครับนั่นคือสคบก็จะไม่ออกใบอนุญาตให้ เห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้น บริษัทที่มีแผนการจ่ายผลตอบแทนเกินสามชั้นแล้วไม่มีใบอนุญาตขายตรงครับซุ่มเสี่ยงต่ออะไรครับการเป็นแชร์ลูกโซ่การทำผิดกฎหมายครับ ถ้าบริษัทนั้นถ้ามันไม่โตเนี่ยมันอาจจะไม่มีใครสนใจ นะครับก็อาจจะสามารถหลอกคนไปได้ก็หลอกคนในวงแคบนั่นเองจริงไหมครับนะฮะแต่ถ้ามันโตเมื่อไหร่ แน่นอนครับโดนแน่นอนนะครับเหมือนกับหลายหลายบริษัทที่ถูกจับดำเนินคดีบางคนติดคุกนะครับตลอดชีวิตยังไม่ได้ออกมาด้วยซ้ำก็เพราะไอ้นี่นะครับนะฮะที่ทำธุรกิจโดยไม่มีใบอนุญาตนั่นเองเพราะมันจะเข้าข่าย การกู้ยืมอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน นั่นเองนะครับแล้วก็การฟอกเงินนะครับผิดกฎหมายแชร์ลูกโซ่โอ้หลายข้อหาเลยนะครับนะฮะติดคุกกันประเภททั้งชีวิตนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสำคัญมากเลยนะครับ Top Up ธุรกิจของเราครับ เราได้รับใบอนุญาตขายตรงจากสคบเมื่อปีห้าเจ็ดครับ นะฮะเมื่อปีห้าเจ็ด นะครับกว่าที่เราจะได้ใบอนุญาตนี้มาเนี่ยครับนะโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเราต้องชี้แจงนะครับให้กับสคบนะครับได้รับได้เข้าใจถึงแพลตฟอร์มเพราะเราเป็นบริษัท เราไม่เหมือนชาวบ้านเราเป็นบริษัทแรกเลยนะครับ ที่ได้รับอนุญาตขายตรง นะครับโดยระบุในใบอนุญาตขายตรงว่าสินค้าเราคือแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ครับซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส เหมือนเราขายซอฟต์แวร์เหมือน Microsoft อ่ะขายระบบปฏิบัติการ Windows อ่ะ เออ เนี่ยนะครับนี่แหละครับเราอ่ะนะเป็นบริษัทเดียวเลยนะที่ได้รับใบอนุญาตขายตรงแล้วระบุว่าขายซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จซึ่งมันไม่เคยมีมาก่อนไงเพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะ declare ชี้แจงนะครับแล้วก็แสดงเทคโนโลยีของเราต่างๆโอ้โห ไม่ได้เรื่องง่ายครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็สามารถที่จะได้รับใบ อนุญาตขายตรงอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีบริษัทมากมายพยายามที่จะลอกเลียนแบบเราแล้วก็ไปขออนุญาตขายตรงก็ไม่ได้รับอนุญาตครับเพราะล้วนแล้วแต่ก๊อปปี้ทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่มีระบบจริงนะครับนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นสบก็ไม่อนุญาตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นบริษัทเดียวที่เราเป็นต้นแบบเลยนะครับนะฮะขายซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จนะแอปพลิเคชันไหนเพราะฉะนั้นทุกคนสบายใจได้ครับว่าทุกคนทำธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะทำแล้วก็ไม่ต้องกลัวครับขาข้างหนึ่งจะไปอยู่ในตารางอะไรเงี้ยครับหรือจะต้องถูกฟ้องร้องไม่ต้องกลัวนะครับถ้าท่านไม่ไปทำถ้าท่านไม่ไม่ไปทำผิดจรรยาบรรณนะ อ่านะครับนะถ้าท่านทำตามกฎระเบียบถูกต้องนะครับของบริษัทนะครับ ทุกอย่างก็จะถูกต้องตามกฎหมายนะครับ